เป็นคนเลยเป็นคนจังหวัดเลย ไม่ใช่คนกรุงเทพแล้วไม่ใช่คนหาดใหญ่
เห็นคลิปนี้หรือยัง
ไหนครับ
เขาฝากคำท้ามาถึงคุณ
ฝั่งนี้เหรอ
เพอเจอนะมาร์คภาคิน
เขาบอกว่าขอฝากสารนี้ถึง
ไหนขอฟังหน่อยครับ อันบนไหนครับ
เมื่อวัน
ไม่เลยถ่าย
อาทิตย์
ใช่นะครับเอาตัวเองให้รอดก่อนครับ
แต่กล้ามคุณคือเนาะ
ฮะ
5 ล้านของคุณ
เหรอเห็นด้วยเหรอครับ
อะไรนะ
เขาบอก5 ล้านของคุณต้องเห็น
อะไร อะไรเหรอ
ไม่เข้า
มา
ทุกคนรู้หมดว่าคุณมีอะไรอยู่ข้างใน ไปตรงนู้นเหรอ อะไรวะ ไม่ไรไม่ไรไม่ไรจ้ะไม่เคย พี่ยิ้มมาด้วยเหรอ
ไปครับ
อ้าว เรื่องเอาเรื่องอะไรคะ
เรื่องวันนี้นะครับเป็นเรื่อง บ้านหลอน on Sale ครับผมก็แสดงโดยเตตะวันนิวทิติภูมิครับเจ
ครับผม มุกวนิชแล้วก็แจนเฮครับเอ๊ะเขา
แจนมิดาเอ้ยไม่ใช่นั่นเจน
นางสาวเฮเหรอ แจนอะไรวะอ๋อแจนพลอยชมพูขอโทษ
พลอยชมพูใช่พลอยชมพู
แจนพลอยชมพูมุกวนิชเตตะวันแล้วก็นิวทิติภูมิครับผม
ครับผม
spoil หน่อยซิความลงความหลอนของเรื่องนี้จ้าตะกี้
คือเรื่องนี้มันมาจากที่มาว่าแบบ สี่คนอ่ะมันมีแบบเคมีที่แบบเขาเรียกว่ามันรู้จักกันมานานสนิทกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วเขาก็มีเรื่องพอดีว่าเหมือนเขาไปเจอเรื่องว่ามีคนอ่ะรับจ้างไปนอนตามแบบบ้านเพื่อแบบเพื่อดูว่าบ้านนั้นมีผีหรือเปล่าพิสูจน์ผีไง
พิสูจน์ผีของความ haunting ความอะไรอย่างงี้
แล้วก็มันเป็นเรื่องจริงเป็นอาชีพหนึ่งเลยเขาก็เลยเอาสิ่งเนี้ยจุดเนี้ยมาพัฒนาบทเป็นบทที่ว่าเออ
ใช่ เป็นบ้านเป็นแบบทีมปราบผีปราบผีว่าปราบผีวะ
แก๊งสี่คนไปปราบผีตามอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน
ใช่ก็เลยกลายเป็นสี่คนนี้ที่ไปปราบผี
เออซึ่ง ใช่ซึ่งผมเป็นคนที่เห็นผีในเรื่องใช่
แล้วก็มันจะมีความแบบอบอุ่นมีความอะไรอย่างนี้เรื่องของครอบครัวเข้ามาด้วยเพราะว่า
ใช่
ผีแต่ละตัวเนี่ยที่อยู่ในบ้านก็คือเขาจะมีแบบปัญหาทำไมเขาถึงมีเรื่องราวแบบความทุกข์ความที่แบบทำไมเขาถึง
ก็มีเรื่องราวไม่เหมือนกัน ใช่
มายังติดอยู่
ทำไมผีถึงแบบถึงยังเออยังติดอยู่ตรงนี้เพราะแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวแล้วไม่ใช่แค่เรื่องผีสี่คนก็มีความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ได้ราบรื่นหรอกแต่ละคนมันก็จะมีความแบบเออ
มีเรื่องติดอยู่ในใจของตัวเองเหมือนกัน
ทำไมคนนี้ถึงอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ไม่เหมือนกันเลยอย่างเตกับนิวแบบนึงเตกับมุกแบบนึงเตกับแจนแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ฉะนั้นหนังมัน จ้ะใช่รูปแบบหนังก็จะออกมาเป็นแบบมีความอบอุ่นของเรื่องของครอบครัวแล้วก็มีความดราม่าเพราะว่ามันก็แบบลงลึกไปหน่อยเกี่ยว
ใช่ครับ ใช่ครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ความเพื่อนแล้วก็ความแบบ comedy ด้วยครับผม
ครับผม เรื่องใหม่ครับเรื่องใหม่ใช่
เรื่องใหม่ครับใช่ก็คืออย่างที่บอกเขาเขียนมาจากว่ามีคนไปนอนบ้านผีแล้วก็แบบ
ใช่เป็นอาชีพเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนล่าท้าผีกันอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็เลยเป็นแบบเป็นตัวแทนในการไปล่าท้าผี
ทำไมถึง
ไหมพี่เต
ถามอย่างเงี้ยครับ เออไม่ก็ ใช่ใช่ก็ได้นะนั่นแหละแต่ว่าคือเป็นคน
หมายถึงว่าในตัวละครหรือชีวิตจริง
เออชีวิตจริง
ชีวิตจริงเตมีเหรอเตเคยเห็นเหรอ
โอเคนิดนึงละกัน
อ่า
เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าในทีเดียวอ่ะ
ยังไงยังไงเตเคยเห็น
ไม่หมายถึงว่าก็ชอบ
เราไม่ได้เพราะเขายืนอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวเขาแอบฟังใช่
อะไรพี่นิว
ฮะ
เออมันเป็นประมาณไหนอะเตที่เราแบบว่ามันเห็นแล้วมันสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยลูก
เอ้ยยังไม่อยากเล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยเล่า
เขาก็ไปเล่าในทวิตเตอร์นะเพราะว่าเขาเป็นแบบ เขาจ่าย
ไม่ไม่เดี๋ยวมันมีเรื่อง
ทวิต
เขา
นี้มันไม่ใช่เรื่องนี้มัน mass ไงเพราะมันเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อไม่อยากเล่าเรื่องความเชื่อเพราะเดี๋ยวมันจะแบบ
เขาจ่าย เงินแล้วก็เลยสามารถพิมพ์อะไรก็ได้
เออ อะไรนะรออยู่ครับรออยู่
ได้แล้วป่ะ
ยื่นเรื่องไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเหรอ
อ่ะจริงๆตัดสินใจนานไหมคะพอมันเป็นเรื่องผีเออเรื่องความอะไรอย่างงี้
จริงๆก็ไม่ได้ตัดสินใจนานเลยเพราะก็คือเขาบอกว่ามีเรื่องนี้มานะเราก็ตกลงรับเลยครับ
ไม่ครับ ใช่ครับ
ด้วยความว่ามันแบบสนิทกันหมดเลยแล้วก็บรรยากาศมันน่ารักน่าสนใจ
แล้วเรื่องมันน่าสนใจคือแบบว่าการถ่ายเป็นกลุ่มแก๊งแบบนี้อะไรเงี้ยที่มันมีแบบคอนฟ
ใช่
lict แบบนี้อะไรแบบนี้มันน่าสนใจใช่
คือมันมักจะสนุกอะเวลาที่แบบเจอกันที่แบบมีตัวแสดงที่แบบเรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมักจะสนุกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อย่างสี่ท่านมีใครกลัวหรือเล่นแล้วหลอนยังไงคะแบบเอ๊ะแปะ
มันยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำอะไรก็เลยไม่ใช่ครับ
ไม่เลยใช่
แต่ได้บทแล้ว
ยังไม่ได้อะไรเลยครับหมายถึงว่าตอนนี้เป็นเหมือนเป็นโปรเจกต์ของปีหน้าครับผม
ยังไม่ได้อะไรเลย ใช่
ใช่
อ่ะแต่ในพี่ขออนุญาตถามถึงเชอรี่แมจิกที่ทุกคนรอคอยหน่อย
ครับ
เลียวปะไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลยเลียวปะ โอเค
เรียกไปหน่อยเนาะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เหรอเชอรี่แมจิก
เชอรี่เมจิก
ไม่ใช่ไม่จิกได้แล้วสิ
เชอรี่เมจิกก็คือตอนนี้ก็บทมาหมดแล้วครับแต่ว่าก็ถ่ายทำได้ประมาณผมว่าน่าจะเกิน60%
ไม่ บทยังมาไม่ครบหมดแต่ว่าก็ใกล้ใกล้ใกล้เกือบ100%แล้ว
บทที่ confirm อ่ะยังไม่ครบหมด
ใช่เอาเรียวเกินอีกแล้วเอาใหม่
เอาเดียวเกิน
โอเคโอเค
5 4 3 2อ่ะ
อ่ะก็คือถ่ายได้ประมาณ60% แล้วครับ
ครับผม
ก็ใกล้แล้วฮะ ยังไงผมว่าปีนี้น่าจะได้ดูครับ
ครับผม
น่าจะวันที่แบบ29 30ธันวาอะไรเงี้ยก็ได้ดู
ปีใหม่
ได้ดูแน่นอนอะไรเงี้ย
ยากมาก
<laughs>
สนุกสนานเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ มีจินตนาการเยอะ
โอ้ย
อ๋อใช่ผมว่าเนี่ยแหละคือความยากในการทำกันตรงนี้แหละเพราะว่าเหมือนแบบ
น่าจะยากด้วยใช่
อยากให้แสดงออกมาเท่าไหนอยากให้คิดอยู่ข้างในเท่าไหนบางทีก็อยากให้แสดงออกมาเยอะเลยให้แบบมันในเชิง comedy มันต้องให้รู้เลยว่าแสดงออกมาเดี๋ยวบางทีในฉากนี้ต้อง
อืม อยากได้ real อยากได้คลิปแบบ
อยากได้ real หน่อยก็ต้อง
real หรือว่าไง
ก็หน้าแสดงแบบนึงคิดแบบนึงอะไรเงี้ยมันแล้วแต่แบบแล้วแต่
บริบทตอนนั้นว่าเขาอยากพุ่งกลับด้วยแบบมองภาพยังไงแล้วก็มาบีบเราว่ายังไงครับใช่คือบางคนก็คิดไม่เหมือนกันบางทีว่าเอ้ยเราคิดว่าเอ้ยอันนี้
บริบทตอนนั้น ใช่ ใช่
comedy ได้นะเออเขาว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้เพราะว่าฉากนี้มันต้องการอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยก็อยากได้จริงจัง
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความแบบถ่ายใช้เวลานานหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องตีความด้วยเรื่องเทคนิคการถ่ายทำด้วยว่าต้องเอ้ยโดนตัวกันแล้วคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบ
ยังมีแบบไหนที่ทั้งสองท่านยังไม่เคยเล่นไหมคะหมายถึงแนวไหนที่แบบทั้งสอง
ใช่ครับ
โอ้ยไม่เคยเล่นหนังบู๊เลยครับ
เฮ้ยหนังบูไม่เคยเหมือนกันใช่ไม่เคยบู
ใช่ผมอยากเล่นหนังบู๊
ทำไมอะทำไมอะ
รู้สึกว่ามีครั้งหนึ่งเคยวิ่งแล้วก็ตอนนั้นช่วงนั้นเล่นฟิตเนสบ่อยครับแล้วพอวิ่งปุ๊บ ลื่นหงายหลังลงไปครับ แต่ว่าไม่เจ็บอะไรเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะสามารถมาทางนี้ได้ ตอนนั้นวิ่งมาแล้วก็แบบลื่นที่สะพานแล้วก็หลังฟาดบังลงไปแต่ว่ารู้ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรพี่ผมไม่เป็นไรเลยคือไม่ได้เจ็บอะไรเลยครับ
แต่ตอนเนี้ยเข่าก็มีปัญหา
แต่ตอนนี้แค่เดินยังเหนื่อยเลย
อะไรก็มีปัญหาน้ำในหูอยู่บนรถนานๆโอ้น้ำในหูไม่เท่ากันจะเล่นหนังแอคชั่นอยู่ในรถรถยังไม่ทันออกเลยรถแค่อย่างเงี้ยหน่อยเวียนหัว
ครั้งก่อนผมไปหาหมอมา เพราะว่าผมอยู่ในสระว่ายน้ำแล้วก็
จะเล่นหนังแอคชั่นงง
สระว่ายน้ำแล้วก็แบบเหมือนเมาคลื่นสระว่ายน้ำอ่ะก็เลยไปหาหมอหมอว่าเออหมอทำงานมา30 ปีไม่เคยเจอคนเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เขานึกว่าเราบ้าครับ
อืม
แต่ว่า
แต่ว่าไม่ต้องไปถึงแอคชั่นก็ได้นะจะเป็นซอมบี้เราก็ได้วิ่งนะ
ซอมบี้จริงๆก็มีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายทำแบบค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
จริงๆมีหนังซอมบี้ติดต่อพวกเรามาด้วยนะแต่เรา
ใช่ แต่งหน้าเยอะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบ่บเออก็เดี๋ยวรอเวลาอันเหมาะสมดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ใช อืม
กองเต
เออจริงๆจริงๆนะอยากเล่นหนังนี่แหละพวกไล่ล่าหนีตะอะไรอย่างเงี้ยเออ
สัตว์ประหลาดเงี้ยเหรอจระเข้อย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นก็อยากเพราะเราเป็นคนชอบเราเป็นคนเสพหนังแนวเนี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วโอ้อนาคอนดาเลคพลาซิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยชอบมากอยากเหลือเกินอยากเหลือเกินที่จะเล่นก็
เป็นคนหนีหรืออยากเป็นคนล่า
อยากเป็นคนหนีสิ
แล้วจะไม่มาบ่นเรื่องแบบกระดูกข้อเข่าอะไร
ร่างล้าร่างกายล้าอะไรอย่างเงี้ย
มาบ่นอีก
คนไหม
ไม่เพราะถ้าใจเราชอบอะเราได้เพราะเนี่ยเราชอบสัตว์โลกอยู่แล้วไงเออ
เออ
ใช่สัตว์โลกนะ
แต่คุณนิวก็เหมือนได้ไหมช่วงนี้เหมือนว่าโอ้โหซูมเสริมกล้ามเพิ่มอะไรเนาะปล่อย teaser ของคุณ
ไม่ขนาดนั้นครับก็
โอ้ยแต่กี้ไม่นะ
มันแค่มันแบบ พยายามดูแลสุขภาพครับผมก็เหมือนแบบถ้าเกิดเราออกไปออกกำลังกายมันก็ได้เรื่องสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่เพราะว่าบางทีข้อเข่าข้อขาอะไรไม่ค่อยดีมันก็ไปเสริมกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ครับ
แต่มันบึกบึกบึกนะ
มันบึบบึบบึกบึกอะครับ
ที่ดูอ่ะ
น่าจะกินเยอะนะ
มันบึกบึนนะคุณนิวนะ
น่าจะกินเยอะฮะ
เออ
ใช่กินเยอะด้วยกินเยอะด้วยครับ
เออ
คืออย่างเตเขาก็เป็นคนที่เล่นบ่อยนะเล่นบ่อย
อืม
พอมากกว่าผมด้วยซ้ำผมว่าแต่ว่าเขา
ไม่มีทางกันนี่ตื่นมาเล่นทุกเช้าเลย
กินไม่ค่อยพอกินไม่ค่อยถึง
กินไม่ค่อยพอเลยฉันกินมื้อหนึ่งเยอะกว่าเธออีก
กินไม่ค่อยถึงครับ
กินข้าวเยอะอย่างงี้ครับแต่นี่เขาเวลาให้นอนเวลาที่เขาให้กินนะไม่กิน
ชอบกินขนม
เวลาผมเขาให้กินข้าวผมอ่ะผมกินทีนึงเยอะๆเลย3-4 จานนี่ให้เขากินไม่นอนไปหลับ
เรื่องนี้เขาไม่ได้ถามเรื่องนี้เขาไม่ได้ถาม
ไปนอนหลับ
เรื่องนี้เขาไม่ได้ถาม
ไม่กิน
เรื่องนี้เขาไม่ได้ถาม
ข้าวที่ให้กินทุกมื้อข้าวเย็นไม่กินข้าวกลางวันไม่กิน
พี่ พี่เขาไม่ได้ถาม
แต่พอที่เขาไม่ให้กินปุ๊บขนมจะหยิบกินอยากจะกิน
พี่เขาไม่ได้ถาม
จะให้รู้
ก็เป็นพี่เป็นเพลงพี่เบนพรชิตากินจุ๊บจิ๊บ
เออ
เอาเหรอโอเคครับ
เออ
เรื่องอะไร อันนี้จริงๆเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับผมอาเตสามารถบอกได้ว่ามันจริงเข้าใจผิด
เหนื่อยเรา
เนี่ย เออ
ใช่ไหม
นี่เข้าใจผิดเข้าใจผิดเพราะว่าผมว่าน่าเพื่อนน่าจะจำผิดครับไม่เคยแบบเอาจริงๆผมอยู่มาผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นการแก้ข่าวนะครับผมทุกคน ไม่เคยพูดไม่เคยพูด
แต่มันมีมูลมันมีมูลมันมีมูล
มันมีมูลมันมีมูลมันเป็นมูลมาจากศิลปินท่านอื่นศิลปินท่านอื่น
มีมูลจากที่แบบว่าโอ๊ยเบื่อจะให้ ไม่หมายถึงว่าตัวเขาเองด้วยแหละหมายถึงว่าสมมติเวลาต้องโดนทำอะไรที่แบบให้ใส่ชุดที่มันแบบโอ๊ยอย่างนี้อีกแล้วนี่เนี่ยจะบ่น แต่พออยู่บนเวทีปุ๊บ แต่ อันนี้คือตัวผู้จัดการเป็นคนพูดเองอันนี้ต้องเรียนเชิญพี่แจ็ค ใช่คือเหมือนแบบแต่ว่าเวลาเขาให้แบบเอ้ย อีกละนิวได้ทำอีกละนิวได้ชุดอย่างนี้อีกละ ไม่อยากใส่ชุดอย่างนี้แต่ขึ้นเวทีปุ๊บการพันธ์มองเลยนิวเป็นไรอะทำน่ารักทำไมอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ผมทำอะไรก็ได้ ไม่มีไม่มีครับทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
อะไรอย่างนี้เลยเนี่ยแหละครับมันมีมูลเพื่อนก็เลยพูดครับ
ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้
ยืนยันจากปากคุณเตว่าคือเขาก็น่ารักแหละ
ได้
อ่ะ
ครับผม
ยืนยัน
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไปต่อ
<laughs> ครับ ไป
ปากปากปากอ่ะ
ครับ
ก็ฝากผลงานของเราปีนี้ด้วยนะครับก็ที่ได้ on air แน่ๆคือ Cherry Magic
ครับ
นะครับก็ถ่ายทำใกล้เกินครึ่งทางแล้วฝากทุกคนติดตามด้วยว่า
ครับ
Cherry Magic ในบริบทไทยๆจะเป็นยังไงแล้วก็ปีหน้าเราก็จะมีซีรีส์ไอเนี่ยบ้านหลอน on Sale ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าจะสนุกทั้งการถ่ายทำแล้วก็ตอน
บ้านหลอน เซลครับ อบอุ่นสนุก
on air ออกมาเพราะว่าได้ภาพดีมาทำให้ก็เชื่อมั่นในภาพดี
ใช่ครับภาพมันน่าจะออกมาดีใช่ครับ
ครับผม ครับ
โอเค
ติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาอินเสิร์ตถ่ายรูป
สตาร์ลิมปิก5 4 3 2ครับก็เราสองคนอยู่ทีม Shadow Eagle ครับ แต่จริงๆคืออยากจะบอกความลับว่าตอนแรกอยู่ทีม White Tiger แล้วก็เหมือนแบบย้ายไปย้ายมา
ไว้อะไรไว้
ไว้
ไม่ใช่ Lightning Cheetah มา White Tiger อะไร
White Jaguar
ใช่ฉันว่าจะดู
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่
teaser ว่า
Lightning ไม่ใช่เหรอ
Shadow Eagle
Shadow
Shadow Eagle ครับ
ไอไอ้นั้นอะไรนะ Shadow Eagle
Shadow Eagle เราอยู่ Shadow Eagle ด้วยกันครับใช่
ใช่ ก็นิวจะเป็นเขาให้ลงกีฬาเป็นบาสเกตบอลครับส่วนเตจะเป็นแบดมินตัน
อ๋อนี่ไง อ๋อ
ในที่สุด
จ้ะ
ความฝันของมาร์คภาคินก็เป็น
บาสเกตบอล
เราจะทำยังไงกับคนนั้นดีที่คู่กับเรา
ว่าต้องช่วยกันแล้วล่ะ
ผมไม่มีอะไรจะเสียผมพูดตรงนี้นะครับเรียนแจ้งมาภาคินว่าผมไม่มีอะไรจะเสีย
ขอร้องนะสามัคคีกันหน่อย
เขาทำให้ผมชนะเขาก็ได้หน้าผมก็ได้หน้าแต่ถ้าสมมติเขาไม่ช่วยผมจนแพ้ ดี
ขอร้องนะ
ผมไม่มีดีกรีอย่าเพิ่ง
ขอร้องนะมันเป็นตัวแทนของสีดำ
ถ้าแพ้ปุ๊บนะ
ตั้งใจหน่อย
ไม่มีดีกรีอะไรแต่ว่าเขาดีกรีทีมชาติใครเสียเขาเสีย เพราะฉะนั้นอย่ามาทำเล่นๆลูกจะโดนฉันอ่ะตัวเองต้องมารับให้แล้ว
โอ้
เออ
ต้องช่วยแล้วถ้าไม่อยากเสียเกียรติของนักแบดทีมชาติ
ตายแล้ว
เออ
รู้ตัวเองไว้ว่าต้องทำอะไร
เออ
ควรจะผลักฉันแล้วก็รับให้
เออ
อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไม่จะเสีย ผมแพ้หรือผมชนะ ผมมีแต่ได้กับได้
นิวเออ
ผมฝากถึงทั้งสองคนเลยนะครับว่าทั้งสองคนอยู่ทีมสีดำเหมือนกันนะครับ ช่วยอย่าตีกันแล้วก็ช่วยสามัคคีกันด้วยทีมที่เราต้องตีคือทีมสีขาว
ใช่ แล้วก็วอนทีมสีขาวช่วยออกมาพูดอะไรหน่อยพูดน้อยเหลือเกินสกายกับ ซีใช่พูดน้อยเหลือเกินใช่
เออ
กลัวสิผมกลัว
กลัว
ถึงได้บอกให้มาก็ช่วยหน่อยมันกลัว ไม่เพราะว่าพูดตรงๆว่าผมพูดตรงๆเลยผมเป็นแค่ เป็นคนแค่คนที่ชอบตี แต่เป็นคน player ธรรมดา แต่ว่าสองสามคนนั้นเขามีดีกรีกันหมดแล้วเราไม่ได้มีดีกรีเรามีแต่เพชรดีกรีอ่ะ
เออ ว่า
แต่มาเขาบอกว่าแบบพี่เตเนี่ยนัดไปไม่เคยไป
ก็เราไม่ได้ว่างไงนึกออกไหมแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ว่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาพูดไม่ได้เรามีเหตุผลคือเราก็ต้องทำงาน
ขนาด teaser เขาไปสนามแบดจริงกันในนี่ตีในสตู
ใช่
อ๋อเหรอ
teaser เขาไปเจอกันถ่ายกันจริง
เห็นปะ เขาตีกันจริงๆไอ้นี่อยู่ๆหวดอะไรก็ไม่รู้
เออ
ลมทำกับลมจินตนาการเอากับกรีน
หวดลมตรงนั้นอะ ถ้าดูอ่ะเห็นเลยอยู่ๆตัดมาอีกฝั่งนึงไอ้นี่ก็ตีลมปุ๊บอะไรก็ไม่รู้
แล้วไม่เจอกันด้วยแยกถ่ายแยกเอามารวมกัน
เออ
ตีปุ๊บ
มันต่างคนต่างเราเป็นช่วงที่เราถ่ายละครเราทำงานหนักพอดีไงแล้วมันก็เลยต้อง
เออ
เข้าใจกันและกัน
แต่แหวนสวยเหมือนกันนะ
อ่ะ ที่แบบ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับ
เออเอาถ่ายรูปไหมเหอะ ถ่ายรูปเหอะไม่ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป อ่ะกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนมาคุณเตคู่กัน นี้เขาเป็นอัยการไปแล้วตะกี้อ่ะ เขาเป็นอัยการไปแล้ว
ป่นปีแน่คุณมาร์ค
นะ เออ
ใช่ เหนื่อยทำไมเหนื่อยเร็ววะวันเนี้ย
แสงมันเยอะ
เออใช่ป่ะ
แสงมันเยอะสปอตไลท์มึง4 ดวง
เออ ฮะ
แล้วของพี่ขอหน่อย
ทำไมฉันปกติฉันไม่ค่อยเหนื่อยนี่เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอะไร
พี่จะ
จะสปอตไลท์
ไม่รู้อ่ะ
พี่จะหดละ
ถ้าเห็นหัวลมหนุ่มรีเซอร์ทีทัศน์ให้ด้วยนะครับ
พูดใหม่สิมีอะไร
ถ้าเห็นหัวนม retouch ให้ด้วย